ตอนที่หนึ่งร้อยสิบแปดลูกสัตว์ระดับห้าหลังจากการล่าอย่างต่อเนื่องมาสิบวันข้าแน่ใจแล้วว่าทุกคนเหนื่อยแล้วยิ่งกว่านั้นอาหารที่เรามีในเข็มขัดมิติของเราเกือบจะหมดแล้วพรุ่งนี้เช้าให้กลับไปที่เมืองเวกและพักผ่อนซะ มีใครคัดค้านหรือไม่เคนดัลถามทุกคนมองไปที่เจี้ยนเฉินและดีรี่ก็ถามว่าเจี้ยนเฉินเจ้าเห็นด้วยหรือไม่ เจี้ยนเฉินใส่ฟืนเข้าไปในกองไฟและพูดอย่างเฉยเมยว่าการตัดสินใจของหัวหน้าเคนดัลเป็นเรื่องดีทำไมข้าถึงจะไม่เห็นด้วย หัวหน้าเคนดัลลังเลก่อนที่จะมองไปที่คนอื่นๆเนื่องจากเจี้ยนเฉินไม่โต้แย้งอย่างนั้นพรุ่งนี้เช้าเราจะออกไปจากเทือกเขาสัตว์อสูรและพักสองสามวันที่เมืองเวกน้องเจี้ยนเฉินต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับสามมาอย่างต่อเนื่องข้ามั่นใจได้ว่าตอนนี้เขาต้องเหนื่อยแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เสียงของเคนดัลมีอาการลังเลสัตว์อสูรระดับสามเป็นสิ่งที่เหล่าทหารรับจ้างอัคคีต้องการที่จะจัดการมันเสมอเพื่อที่จะทดสอบความแข็งแกร่งของตัวเองสองสามวันที่ผ่านมาหลังจากที่เจี้ยนเฉินเป็นผู้นำกลุ่มทำให้พวกเขาได้รับซากระดับสามมาเป็นจำนวนมากและกำลังของพวกเขาก็ได้รับการเสริมเพิ่มขึ้นในสถานการณ์นี้ทำให้ในกลุ่มทหารรับจ้างอัคคีมีความสุขอย่างมากหากสามารถทำได้พวกเขาก็ยังคงอยากอยู่แถวแถวเทือกเขาอีกสักสองสามวัน อย่างไรก็ตามพวกเขารู้อยู่ในใจว่าเจี้ยนเฉินยังไม่ได้รับบาดเจ็บหลังจากการต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับสามแต่เขาก็ลงแรงไปไม่น้อยและต้องการพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูร่างกายของเขา เมื่อเรากลับไปสิ่งแรกที่เราต้องทำคือจัดการซากของสัตว์อสูรยิ่งพวกมันอยู่ในเข็มขัดมิตินานเท่าไหร่พวกมันก็ยิ่งราคาตกเสี่ยวเต๋าพูดพลางเคาะไปที่เข็มขัดมิติ หลังจากที่เสี่ยวเต๋าพูดเช่นนั้นคนอื่นๆก็จับไปเข็มขัดมิติโดยจิตใต้สำนึกทันทีตอนนี้พวกเขาแต่ละคอนมี หนึ่งถึงสอง ซากบางคอนมีซากระดับสามที่ตัวเล็กๆอยู่ สามถึงสี่ ตัวนอกจากสิ่งของตอนแรกที่อยู่ในเข็มขัดมิติแล้วของพวกเขาทั้งหมดถูกส่งไปให้หัวหน้าเคนดัลเก็บไว้อย่างไรก็ตามสิ่งของของพวกเขาไม่มีค่าอะไรมากนัก ในขณะนั้นกลิ่นเผ็ดร้อนก็ลอยออกมาจากกองไฟมันเป็นกลิ่นของเนื้อสัตว์อสูรที่ถูกปรุงไขมันสีทองในเนื้อก็เริ่มที่จะหยดลงอย่างช้าๆราวกับเป็นน้ำเชื่อมน้ำมันยังคงไหลลงมาที่พื้นอย่างต่อเนื่องจนทุกคนได้ยินเสียงมัน ยิ่งดมกลิ่นของมันยิ่งทำให้ความอยากอาหารของทุกคนสูงขึ้นท้องของบางคนก็ร้องออกมาอย่างดัง ทันใดนั้นหูของเจี้ยนเฉินก็กระดิกเมื่อเขาหันกลับมามองทางต้นเสียงเขาก็เห็นร่างของสัตว์ตัวเล็กๆที่กำลังวิ่งเข้าหาเขาจากระยะไกลด้วยความเร็วปานสายฟ้าวิสัยทัศน์ของเจี้ยนเฉินพร่ามัวไปชั่วแวบหนึ่งแต่นั้นก็เป็นเวลาให้ร่างน้อยๆนั่นวิ่งเข้าหาเขา ทุกคนระวังตัว เจี้ยนเฉินตะโกนออกมามันมีเวลาไม่พอที่จะระบุได้ว่าสัตว์อสูรตัวนี้เป็นประเภทใด มือทั้งสองข้างของเขาตบไปที่พื้นและกระเด้งตัวขึ้นมาจากท่านั่ง กระบี่วายุโปรยปรากฏขึ้นในมือของเจี้ยนเฉินอย่างรวดเร็ว กลุ่มทหารรับจ้างที่เหลือก็เกิดปฏิกิริยาตอบสนองทันทีเช่นกัน ทันทีที่พวกเขาได้ยินเสียงของเจี้ยนเฉิน ทุกคนก็ยืนขึ้นจากจุดที่พวกเขานั่งกันอยู่และอาวุธเซียนก็ปรากฏอยู่ในมือพวกเขาในแต่ละคนจนเกิดเสียงดัง เจี้ยนเฉินม้วนตัวออกไปกว่าสามเมตรก่อนที่จะหยุดลงที่พื้นดวงตาของเขาจ้องมองไปที่กองไฟและเห็นสัตว์อสูรตัวน้อยอยู่ข้างๆมัน สัตว์อสูรตัวน้อยน่ารักเป็นอย่างมาก มันมีขนสีทองบริสุทธิ์ซึ่งเปล่งประกายแวววาวเมื่อกระทบแสงของกองไฟ ดวงตาของมันจดจ่ออยู่กับเนื้อที่อยู่เหนือกองไฟที่ซึ่งขณะนี้ได้ปล่อยกลิ่นหอมออกมาอย่างมาก มันเลียริมฝีปากอย่างต่อเนื่องเผยให้เห็นลิ้นเล็กๆของมันทำให้รอบๆปากของมันชุ่มไปด้วยน้ำลายมันโบกกรงเล็บไปด้านหน้าอย่างตื่นเต้นในจุดที่มันอยู่ ดูเหมือนนะว่ามันจะใจร้อนเอามากๆเมื่อเห็นว่าเป็นสัตว์อสูรตัวน้อยที่อยู่ข้างหน้าเขายาวประมาณ สามสิบสาม เซนติเมตร เจี้ยนเฉินก็ถอนหายใจทันทีจากท่าทางที่สัตว์ตัวน้อยนี้แสดงให้เห็นว่ามันถูกล่อลวงด้วยกลิ่นหอมของเนื้อสัตว์อสูร เจี้ยนเฉินเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เสียงของเคนดัลดังขึ้นเมื่อเขาได้ยินเสียงของเจี้ยนเฉิน เขาก็ระวังตัวทันทีและสังเกตไปรอบๆแต่เขาก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเจี้ยนเฉินยิ้มอย่างขมขื่นไม่มีอะไรมันเป็นเจ้านั่นที่จู่ๆก็วิ่งออกมาเจี้ยนเฉินชี้ไปที่สัตว์ตัวน้อยที่อยู่ด้านหน้ากองไฟ เมื่อได้ยินอย่างนี้ทุกคนก็มองไปตามที่เจี้ยนเฉินชี้ ในขณะนี้พวกเขาก็รู้สึกตัวแล้วว่ามีสัตว์ตัวน้อยอยู่ที่นั่น นี่ มีสองสามคนแลกเปลี่ยนสายตาอย่างประหลาดใจ เคนดัลเดินไปข้างหน้าขณะที่เขาตรวจสอบพื้นที่รอบๆและจากนั้นก็เป็นสัตว์ตัวน้อยก่อนที่จะแสดงความคิดออกมาดูเหมือนนะว่านี่จะเป็นลูกสัตว์อสูร เจี้ยนเฉินเจ้ารู้จักลูกสัตว์ตัวนี้หรือไม่ว่ามันมาจากสัตว์อสูรใด เจี้ยนเฉินเดินเข้าไปหาลูกสัตว์อย่างรวดเร็วและค่อยๆนั่งยองๆอยู่ข้างๆมันอย่างช้าๆอย่างน้อยๆลูกสัตว์ตัวน้อยนั้นไม่ก็กลัวคนแปลกหน้า มันไม่ได้สนใจที่จะหันมามองเขาแม้แต่น้อย ดวงตาของมันจดจ้องอยู่กับเนื้ออย่างสมบูรณ์ อาจเป็นเพราะมันไม่รู้จักคนหรืออาจจะเป็นเพราะมันยังเด็ก แต่ดูเหมือนนะว่ามันไม่มีความกลัวเลยเมื่อเห็นลูกสัตว์อยู่ในสภาพแบบนี้เจี้ยนเฉินก็อดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ เขาเอื้อมมือออกไปหยิบเนื้อย่างมาไม้หนึ่งและฉีกเนื้อสีเหลืองที่สุกแล้วออกมาเป็นชิ้นๆจากนั้นเขาก็โบกมันต่อหน้าจมูกของลูกสัตว์ให้มันได้กลิ่นเล็กน้อย อ้าว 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 ตอนนี้ตาของลูกสัตว์ได้จ้องมายังชิ้นเนื้อที่อยู่ในมือของเจี้ยนเฉินแอและมันก็เริ่มตะกุยอุ้งเท้าของมันโดยไม่รอ สุดท้ายมันก็ยืนสองขาและร้องอ้าวอ้าวพร้อมกับน้ำลายที่ไหลออกจากมุมปากของมัน เมื่อเห็นว่าเจ้าตัวน้อยต้องการกินเนื้อมากแค่ไหน เจี้ยนเฉินก็หยุดหลอกล่อและป้อนเนื้อเข้าไปในปากตรงๆเจ้าตัวน้อยยื่นกรงเล็บจากสองขาหน้าตะครุบชิ้นเนื้อแน่ทันที จากนั้นมันก็คาบไว้ในปากเนื่องจากว่ากลัวชิ้นเนื้อจะตกลง มันจึงคาบเอาไว้โดยไม่สนว่ามันจะร้อนแค่ไหน เจี้ยนเฉินจับเจ้าตัวน้อยหมุนไปรอบๆขณะที่เขากำลังกะขนาดของมันแอละมันก็ยังไม่ได้ตระหนักได้เลยว่าคนอื่นๆกำลังมองท่าทีมันอยู่มันยังคงกินเนื้อสัตว์อสูรในปากของมันต่อไป เมื่อมองไปที่ลูกสัตว์อสูรเจี้ยนเฉินก็ค่อยๆเบิกตากว้างและมีรอยยิ้มที่น่าตื่นเต้นปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เจี้ยนเฉินเจ้าคิดว่าสัตว์อสูรตัวนี้เป็นลูกของตัวอะไรหรือมาจากไหน ช้างหนิงเฟยถามทันทีหลังจากว่าเห็นสีหน้าของเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินวางเจ้าตัวน้อยลงช้าๆขณะที่เขาพูดอย่างตื่นเต้นถ้าข้าจำไม่ผิดเกี่ยวกับข้อมูลของมันข้าคิดว่านี่คือลูกของสัตว์อสูรระดับห้าราชาพยัคฆ์ขนทอง หาลูกของสัตว์อสูรระดับห้าราชาพยัคฆ์ขนทองเจี้ยนเฉินเจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าจำไม่ผิดคาโบเอ่ยขึ้นมาด้วยความตกใจและน้ำเสียงของเขาก็ไม่อาจซ่อนความประหลาดในไว้ได้คนอื่นๆก็มีสีหน้าเดียวกันและไม่อยากจะเชื่อเช่นกัน ลูกของราชาพยัคฆ์ขนทองระดับห้าแม้ว่าจะไม่แข็งแกร่งเกินกว่าสัตว์อสูรตัวใดๆแต่มันก็ยังมีข้อได้เปรียบทางธรรมชาติที่เหนือกว่าเมื่อมันโตเต็มวัยมันจะมีความแข็งแกร่งเท่ากับเซียนปฐพีโดยไม่มีอะไรหยุดยั้งมันได้อาจกล่าวได้ว่ามันก็เหมือนกับเรือที่แล่นออกไปได้อย่างราบรื่นโดยไม่เจอมรสุมขณะยังมีช่องว่างจำนวนมากให้มันพัฒนาซึ่งแตกต่างจากสัตว์อสูรตามปกติหลังจากที่มันโตเต็มวัยมันก็ยังมีหนทางที่จะพัฒนาออกไปได้อย่างไม่สิ้นสุดและความแข็งแกร่งของมันก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆแต่ไม่ว่ามันจะบ่มเพาะมานานแค่ไหนมันก็มีกำลังมากพอที่จะกลายเป็นสัตว์อสูรระดับห้าอย่างแน่นอน เจี้ยนเฉินอุ้มเจ้าตัวน้อยที่กำลังเพลิดเพลินไปกับการกินขึ้นมาและพูดว่าข้าจำไม่ผิดเจี้ยนเฉินอ่านหนังสือสองสามเล่มเกี่ยวกับสัตว์อสูรในสำนักคากัตดังนั้นเจี้ยนเฉินจึงได้รู้จักสัตว์อสูรส่วนใหญ่ในทวีปเทียนหยวนสิ่งที่สะดุดตาที่สุดของราชาพยัคฆ์ขนทองคือขนสีทองบริสุทธิ์ซึ่งเป็นลายสำหรับราชาที่อยู่บนหน้าของมันด้วยเหตุนี้เองเจี้ยนเฉินจึงสามารถบอกได้อย่างมั่นใจว่ามันเป็นสัตว์อสูรประเภทใด ที เอล Note ลายของเสือเป็นแวงหมายความว่าราชา กลุ่มทหารรับจ้างอัคคีหายใจถี่อย่างรวดเร็วในตอนนี้หัวใจทั้งหมดของพวกเขาไม่อาจควบคุมได้แม้ว่าความแข็งแกร่งของลูกสัตว์อสูรระดับห้านั้นจะอยู่ไกลเกินกว่าสัตว์ระดับห้าจริงๆรวมทั้งความจริงที่ว่ามันจะต้องใช้เวลาสักพักกว่ามันจะโตเต็มวัยแต่มูลค่าของมันก็สูงกว่าสัตว์อสูรระดับห้าโตเต็มวัยอีก นี่เป็นเพราะสัตว์อสูรระดับห้าที่โตเต็มวัยแล้วมันจะมีปัญญาขั้นต้นและค่อนข้างที่จะยอมตายแทนที่จะถูกเลี้ยงโดยน้ำมือของมนุษย์นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสัตว์อสูรโตเต็มวัยถึงได้จัดการยากอย่างน่าเหลือเชื่ออย่างไรก็ตามลูกสัตว์อสูรนั้นแตกต่างออกไปมากเพราะว่ามันยังไม่โตดีการฝึกฝนของมันก็ง่ายอย่างมากยิ่งไปกว่านั้นมันก็ง่ายมากที่จะกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นหากมีใครฝึกฝนสัตว์อสูรระดับห้าในตอนที่มันยังเด็กมันไม่เพียงจะแข็งแกร่งกว่าสัตว์อสูรระดับห้าตัวอื่นๆแต่เมื่อมันโตเต็มวัยแล้วมันสามารถที่จะกลายเป็นระดับหกหรือแม้กระทั่งระดับเจ็ด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือในช่วงเวลานี้ความผูกพันระหว่างผู้ฝึกและลูกสัตว์จะลึกซึ้งมากวิธีนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามเท่าไรที่จะได้รับสัตว์อสูรที่มีความแข็งแกร่งที่จะจงรักภักดีต่อเจ้านายอย่างมากแอและมันจะไม่หักหลังเขาดังนั้นด้วยเหตุผลนี้ลูกสัตว์อสูรระดับห้าจึงประเมินค่าไม่ได้ในตลาดหากลูกของสัตว์อสูรระดับห้าปรากฏขึ้นจะต้องมีกลุ่มคนมากมายพยายามที่จะต่อสู้กันเพื่อมัน ข้าไม่เคยคิดเลยว่าเราจะได้ลูกสัตว์ระดับห้ายิ่งไปกว่านั้นมันยังเป็นฝ่ายเข้ามาหาเราเองด้วยโชคของพวกเรานั้นน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากเสี่ยวเต๋าพูดอย่างตื่นเต้น ฮ่าฮ่าถ้าเราขายลูกสัตว์ตัวนี้ข้าสงสัยว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ หูปอพูดด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นอย่างมากเขามองไปยังลูกราชาราชาพยัคฆ์ขนทองราวกับว่ามันเป็นภูเขาที่ทำด้วยทอง ใบหน้าของคาโบก็ยิ่งตื่นเต้นอย่างมากก่อนที่จะกลับมาจริงจังและพูดว่าไม่สำคัญว่าเราจะขายได้ในราคาสูงแค่ไหนถ้าเราสามารถจับมันได้แน่นอนว่าในอนาคตเราก็ไม่จำเป็นต้องกลับมาที่เทือกเขาสัตว์อสูรและมาหาเงินอีกตอนนี้ปัญหาเดียวคือพ่อแม่ของมันอยู่ที่ไหนสักแห่งถ้าเราเจอพวกมันเราก็จะจบชีวิตแน่นอนสัตว์อสูรตัวนี้ยังคงห่างไกลต่อความสามารถของพวกเราคาโบจ้องมองอย่างจริงจังขณะที่สำรวจรอบๆและพูดว่าคำถามที่สำคัญคือเราจะเอาไอ้ตัวเล็กนี่ไปด้วยอย่างไร ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเก้าแย่งชิงลูกสัตว์เมื่อได้ยินคำพูดของคาโบรอยยิ้มบนใบหน้าของทุกคนก็ค่อยๆหายไปสิ่งที่เขาพูดนั้นไม่ผิดหากพวกเขาอยากจะเอาตัวลูกสัตว์ราชาพยัคฆ์ขนทองไปด้วยพวกเขาก็จะพบกับปัญหามากมายแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เจอกับพ่อแม่ของเจ้าตัวน้อยแต่การนำมันกลับไปที่เมืองเวกก็ยังคงเป็นเรื่องยากอย่างมากหลังจากที่ลูกสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตมันไม่อาจเข้าไปในเข็มขัดมิติได้หากว่ามันไม่ตายเนื่องจากข้อจำกัดของเข็มขัดดังนั้นพวกเขาจะต้องเคลื่อนย้ายมันจากภายนอกแต่เนื่องจากเส้นทางมีกลุ่มคนมากมายข่าวลือของลูกราชาพยัคฆ์ทองคำจะแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วเมื่อถึงตอนนั้นกลุ่มที่เข้มแข็งมากมายจะมาและพยายามที่จะยั่วยุกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของพวกเขานี่จะเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่อาจป้องกันได้ ฮ่าฮ่าถ้าเจ้าไม่มีพลังพอที่จะเอาลูกเสือไปงั้นทำไมเจ้าไม่ส่งมันมาให้พวกเราล่ะ ในขณะนั้นก็ได้ยินเสียงตะโกนออกมาอย่างมีความสุขอย่างไม่อาจควบคุมได้มีเงาร่างปรากฏออกมาจากเงามืดเข้ามายังกลุ่มของพวกเขาพวกเขาล้อมทหารรับจ้างอัคนีอย่างรวดเร็วมีทั้งหมด ยี่สิบ คนโดยแต่ละคนสวมหอมวกเหล็กและชุดเกราะโลหะ ทหารรับจ้างจำนวนมากสวมเกราะที่แตกหักขณะที่บางคนยังคงมีเลือดไหลออกมาจากมุมปากของพวกเขาเพียงแค่ดูก็สามารถบอกได้ว่าพวกเขาต่อสู้กันมาก่อน เมื่อเห็นผู้คนจำวนวนมากออกในตอนนี้ทุกคนในกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีก็มีมีสีหน้าอัปลักษณ์แต่ทันทีที่พวกเขาเห็นสัญลักษณ์เล็กๆบนหน้าอกพวกเขาก็พลันแสดงสีหน้าที่ซีดเซียวออกมาทันทีแม้กระทั่งเคนดัลก็ซีดเซียวเหมือนกับคนตายขณะพูดว่าพวกเขาเป็นกลุ่มทหารรับจ้างโจเสียงที่สั่นเครือออกมาในแต่ละคำพูด ฮ่าฮ่าเจ้ามีสายตาที่ดีมองลูกพยักมาให้กับเราดีๆแล้วว่าง่ายๆเจ้าควรรู้ถึงผลที่ตามมาถ้าเจ้าไม่ยอมหัวหน้าพูดพร้อมกับจ้องมองอย่างเย็นชาไปยังแต่ละคนและมีสีหน้าเหยียดหยามอย่างไรก็ตามในขณะที่เขามองไปยังลูกเสือที่กำลังกินอย่างมีความสุขมันก็มีความปรารถนาที่ปกปิดไม่ได้ปรากฏอยู่ในแววตาของเขา ไม่มีใครในกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีพูดอะไรออกเนื่องจากใบหน้าของพวกเขาซีดเซียว เจี้ยนเฉินกวาดตามองทหารรับจ้างโจแต่ละคนด้วยพลังของเขาเขาสามารถบอกได้ว่าทหารรับจ้างแต่ละคนแข็งแกร่งแค่ไหนในสายตาของเขานอกเหนือจากเซียนผู้เชี่ยวชาญสองคนและที่เหลือเป็นเซียนระดับสูงอย่างไรก็ตามเซียนผู้เชี่ยวชาญทั้งสองก็ยังคงเหนือกว่าหัวหน้าเคนดันและอาจจะเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นกลางขึ้นไป เจี้ยนเฉินค่อยๆถอนหายใจออกมาเล็กน้อยอย่างช้าๆและมองไปรอบๆด้วยความแข็งแกร่งของเขาตราบใดที่ไม่มีเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษก็คงไม่มีปัญหา อาวอ อาวอวอวอเมื่อมาถึงจุดที่เจ้าตัวน้อยกินเนื้อสัตว์อสูรหมดแล้วมันก็จ้องมองไปยังเนื้อย่างที่ยังอยู่บนกองไฟมันเริ่มที่จะร้องออกมาอย่างไม่หยุดในการขอเนื้อย่างด้วยความหิวโหยโดยไม่รู้สึกถึงอันตรายรอบๆตัว เจี้ยนเฉินย่อลงอย่างช้าๆและอุ้มเจ้าตัวน้อยมาไว้ที่หน้าอกของเขาในเวลาเดียวกันสมาชิกแต่ละคนของกลุ่มทหารรับจ้างโจก็มองไปที่เจี้ยนเฉินอย่างเย็นชาพร้อมกับจิตสังหาร เด็กน้อยมอบลูกสัตว์นั่นให้ข้าเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นเจ้าจะต้องตายที่นี่และเดี๋ยวนี้หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างโจตะโกนไปยังเจี้ยนเฉิน เมื่อได้ยินอย่างนั้นเจี้ยนเฉินก็มองกลับไปยังพวกเขาโดยไม่มีความโกรธแค้นใดๆนักเขาเริ่มยิ้มและพูดว่าแม้ว่าเราจะมอบลูกสัตว์ตัวนี้ให้เจ้าเจ้าก็ไม่ยอมให้เราไปเพราะเจ้ากลัวว่าเราจะกระจายข่าวของลูกสัตว์ตัวนี้และทำให้เกิดปัญหากับเจ้าอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงยิ่งไปกว่านั้นปัญหารบกวนก็ค่อนข้างสำคัญ หัวหน้ากลุ่มหัวเราะเยาะขณะที่มองไปยังเจี้ยนเฉินเจ้าค่อนข้างฉลาดแต่ก็มีบางครั้งที่คนฉลาดจะตายเร็วดังนั้นบางครั้งคนเราก็ไม่ควรฉลาดการเป็นคนโง่ก็ยังทำให้พวกเขามีชีวิตอยู่ต่อไปได้เล็กน้อยในขณะที่เขาพูดพลังเซียนจำนวนมาก็รวมตัวกันที่มือขวาของเขาและกลายเป็นกระบี่ยาวอย่างรวดเร็ว หัวหน้าชี้ปลายกระบี่มาที่เจี้ยนเฉินและพูดอย่างเย็นชาเด็กน้อยข้าจะให้โอกาสสุดท้ายกับเจ้ามอบลูกสัตว์ตัวนั้นมาดีมาดีไม่อย่างนั้นข้าสาบานได้เลยว่าข้าจะทำให้เจ้าตายอย่างน่าสังเวชชายคนนั้นคำรามเมื่อทหารรับจ้างโจคนอื่นๆก็เริ่มที่จะเตรียมอาวุธของตนเองพร้อมที่จะเริ่มต่อสู้และล้อมเจี้ยนเฉินเพื่อข่มขู่ ในเวลาเดียวกันกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีก็ตัดสินใจที่จะไม่ยอมจำนนและเริ่มนำอาวุธของตนออกมาอย่างมากพวกเขาก็ตายด้วยกันพวกเขาเข้าใจแล้วว่าแม้ว่าพวกเขาจะมอบลูกสัตว์ให้พวกเขาก็ยังถูกกลุ่มทหารรับจ้างโจฆ่าอยู่ดีหากเป็นคนอื่นพวกเขาก็ต้องทำอย่างนี้อยู่ดีและไม่ปล่อยให้กลุ่มทหารรับจ้างโจได้ไปดังนั้นหากว่าพวกเขาต้องตายพวกเขาก็ต้องลากกลุ่มทหารรับจ้างโจไปพร้อมกับพวกเขาด้วยแม้ว่าพวกเขาไม่อาจทำอะไรได้แต่กลุ่มทหารรับจ้างโจก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะได้รับบาดเจ็บ เมื่อเห็นท่าทีของทุกคนในกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างโจก็มองอย่างดูถูกก่อนที่จะหันไปหาเจี้ยนเฉินและพูดว่าเด็กน้อยไม่ต้องล้อเล่นอีกแล้วถ้าเจ้ามอบลูกสัตว์ข้าจะไว้ชีวิตเจ้าตอนนี้ลูกสัตว์อยู่ในอ้อมอกของเจี้ยนเฉินเมื่อเห็นว่าเจี้ยนเฉินไม่ได้มีความตั้งใจที่จะปล่อยมันชายคนนั้นก็กลัวว่าเจี้ยนเฉินจะฆ่าลูกสัตว์หากจนมุม เจี้ยนเฉินรู้ทันว่าทำไมชายคนนี้ถึงลังเลและไม่อาจทำอะไรนอกจากหัวเราะแห้งๆมือซ้ายของเจี้ยนเฉินที่จับลูกสัตว์ที่กำลังร้องงุนง่านได้ลูบไปบนหัวของมันเจ้าอยากได้เจ้าตัวน้อยนี่มากแล้วทำไมเจ้าไม่มาเอามันไปละมันเป็นไปได้หรือไม่ที่เจ้ากล้าพูดแต่ไม่กล้าที่จะมาเอามันไป จ้องมองไปอย่างเย็นชาเจี้ยนเฉินมีใบหน้าที่ดุร้ายจนทำให้ชายคนนั้นอึ้งค้างอย่างไม่สบอารมณ์ในใจของเขารู้สึกถึงลางสังหรณ์แปลกๆท่าทีของเจี้ยนเฉินผิดปกติอย่างมากทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ เจ้าไปเอาลูกสัตว์มาให้ข้าหัวหน้าสั่งทหารรับจ้างอีกคนที่อยู่ใกล้ๆขอรับทหารรับจ้างขานรับอย่างไม่ลังเลขณะที่เดินไปหาเจี้ยนเฉินอย่างระมัดระวังราวกับกำลังทดสอบดูว่าเจี้ยนเฉินจะทำอะไร เมื่อทหารรับจ้างเดินไปหาเจี้ยนเฉินอย่างระมัดระวังเจี้ยนเฉินก็ไม่ได้มีท่าทีใดๆที่ไม่คาดคิดเขายืนอยู่ตรงนั้นพร้อมกับรอยยิ้มอย่างไรก็ตามทหารรับจ้างก็ไม่กล้าที่จะลดการป้องกันตัวลงเขายื่นมือออกมาอย่างช้าๆเพื่อจับลูกสัตว์จากแขนของเจี้ยนเฉินอย่างระมัดระวัง ในเวลาเดียวกันทหารรับจ้างโจทุกคนก็กระชับอาวุธเซียนไว้ในมือแน่นแม้กระทั่งหัวหน้ายังมีความตึงเครียดทุกวินาทีที่เขามองเจี้ยนเฉิน ในไม่ช้าทหารรับจ้างก็รับลูกสัตว์ไปได้แม้ว่ามันจะดิ้นขัดขืนก็ตามตั้งแต่ต้นจนจบทหารรับจ้างคนนั้นระวังการโจมตีอย่างฉับพลันของเจี้ยนเฉินตลอด ในเวลานั้นดวงตาของเจี้ยนเฉินก็กลายเป็นเย็นชากระบี่วายุโปรยปรากฏอยู่บนมือขวาของเขาก่อนที่มันจะกลายเป็นลำแสงและทะลุคอของทหารรับจ้างผู้นั้นราวกับสายฟ้าแลบ แม้ว่าทหารรับจ้างจะคอยระวังเจี้ยนเฉินอย่างตั้งใจแต่การโจมตีด้วยกระบี่นั้นรวดเร็วมาเกินกว่าจะหลบทันเมื่อแสงสีเงินแอร์วบเข้ามาทหารรับจ้างก็ร้องออกมาคำหนึ่งก่อนที่จะล้มลงไปกองอยู่ที่พื้นสำหรับลูกสัตว์ระดับห้าก็หลุดจากอ้อมอกของทหารที่ล้มลงและตกลงบนพื้นอย่างแรง Chapter หนึ่งร้อยสิบแปด ลูกสัตว์ระดับห้ากระบี่ของเจี้ยนเฉินเร็วมากแม้ว่าทหารรับจ้างจะถูกเตือนล่วงหน้าแต่เขาก็ไม่อาจป้องกันกระบี่ของเจี้ยนเฉินที่พุ่งมาอย่างรวดเร็วได้เมื่อเจี้ยนเฉินเล็งใครไปแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่สองที่นอนอยู่ตรงนั้น หัวหน้าของกลุ่มทหารรับจ้างโจดูเหมือนจะสยองเล็กน้อยเมื่อเห็นเจี้ยนเฉินแทงไปที่คอของทหารรับจ้างพร้อมกับแสดงความไม่เชื่อบนใบหน้าของเขา เขาประหลาดใจอยู่ภายในว่ากระบี่นี้มันจะเร็วได้มากแค่ไหน ถึงแม้ว่าจะมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญ เขาก็ยังทำได้เพียงแค่เห็นเงารางๆและไม่อาจมองตามกระบี่ได้ทัน ในเวลาสั้นหัวหน้าทหารรับจ้างโจก็ได้สติพร้อมกับสงบจิตใจและพูดว่าทุกคนเข้าไปฆ่ามันแต่อย่าให้ลูกสัตว์บาดเจ็บ เขาสั่งพร้อมกับยกกระบี่ที่อยู่ในมือและฟาดไปยังหัวของเจี้ยนเฉินพร้อมกับเสียงหวีดหวิว ภายในกลุ่มทหารรับจ้างโจเซียนผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆก็กระชับกระบี่ของเขาและทำตามที่หัวหน้าของเขาเพื่อกดดันเจี้ยนเฉิน หลังจากที่เห็นการโจมตีครั้งแรกแล้วเซียนผู้เชี่ยวชาญทั้งสองก็ตระหนักได้แล้วว่าเจี้ยนเฉินไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ง่ายดาย ดังนั้นทหารรับจ้างโจทั้งสองที่อยู่ในระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญทั้งสองก็ส่งสัญญาณเห็นด้วยในการที่จะฆ่าเจี้ยนเฉินก่อน อีกด้านกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีเริ่มต่อสู้กับคนอื่นๆของกลุ่มทหารรับจ้างโจซึ่งทำให้สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยไฟแห่งสงคราม แม้ว่าทหารรับจ้างอัคนีจะไม่ได้กระจัดกระจายแต่พวกเขาก็ยังรวมตัวโดยหันหลังชนกันจนกลายเป็นวงกลมและให้เซียนทั้งสามอย่างเสี่ยวเต๋าอยู่ด้านในเพื่อปกป้อง ในการต่อสู้ประเภทนี้เซียนอย่างเสี่ยวเต๋าไม่อาจมีโอกาสได้สู้ตอบและตายอย่างไร้ประโยชน์หากพวกเขาลอง เซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นต้นอย่างหัวหน้าเดนดันก็อยู่ด้านนอกและเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับทหารรับจ้างโจคนใดก็ตามที่เข้ามาหาที่ตาย อย่างไรก็ตามเนื่องจากความแตกต่างกันในเรื่องของความแข็งแกร่งระหว่างทั้งสองฝ่ายการต่อสู้จึงใช้เวลาไม่นานนักก่อนที่กลุ่มทหารรับจ้างอัคนีนั้นจะเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดเจนและถูกทหารรับจ้างโจกดดันจนทำได้เพียงตั้งรับเท่านั้น พร้อมกับกระบี่ที่อยู่ในมือเจี้ยนเฉินก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปมาก ท่าทางของเขาเหมือนกับเป็นกระบี่ที่คมในฝัก ไม่นานกระบี่ของเขาก็เย็นเยียบและดูเหมือนว่ามันจะคมขึ้น สำหรับศัตรูที่อยู่ในระดับเดียวกันมันราวกับว่าพวกเขาถูกปล้นความกล้าหาญไปโดยเจี้ยนเฉิน